นี่ทุกคนเล็กจะพามาดูกิ่ง ของฝรั่ง ฝรั่งพันธุ์อร่อยนะคะ ปลูกไว้ที่นา แล้วเล็กก็ไปตอนค่ะ ตอนในช่วงที่หน้าร้อนจัดๆนะ ตอนแรกมันยังไม่ออกราก รากยังไม่ออก ทีนี้พอฝนตกมาไปดูอีกทีรากเต็มเลย เนี่ยค่ะ สวย รากสีน้ำตาลแบบนี้คือเอาลงถุงดำหรือในกระถางได้เลยนะคะ นี่เราก็จะเตรียมดินผสมแกลบค่ะ เล็กจะลงกระถางนี้นะ อันนี้คือตุ้มตอนที่เราแกะออกนะคะ ก็จะมียาง มีถุง มี ขุยมะพร้าวค่ะ ตอนได้ง่ายๆ จากนั้นเราก็จะเอาลง กระถางนะคะ นี่แล้วก็จะมีฝรั่งไว้กินค่ะ ถ้าใส่กระถางแล้วรากกระจายเต็มกระถางแล้วเราก็เอาไปลงดินได้เลย นะ เนี่ยปลูกฝรั่งเองได้ง่ายๆ นี่คือเล็กขยายพันธุ์เองนะ ด้านหลังก็เหมือนกันค่ะ เห็นไหม อันนั้นจะใส่ กิ่งใหญ่สูงด้วย ใส่ตะกร้าแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นอีกพันหนึ่งนะคะ ใส่ถุง แล้วเหมือนกัน ส่วนอันนี้เป็นมะนาว มะนาวบางต้นก็ตายเหมือนกัน เพราะว่ามันแดดค่ะ ต้องเอาไว้ในร่มรำไร นี่ ลองไปทำดูนะ เนี่ยค่ะ